วันนี้วันดีที่พวกเรามาเอารวมตัวกันเพื่อสร้างความเฮฮาให้กับทุกๆคนที่รักเสียงดนตรีได้ลองชิค
วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันน้า
สงสัยจะเป็นเรื่องการท่อง Graph แบบ Breadth First Traversal ละมั้ง
ได้เวลาเข้าชั้นเรียนแล้ว
ปะเราไปเรียนกันเถอะ
ชีวิตทำไมอยากเห็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรง
มาค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง การท่องเข้าไปใน Graph แบบ Breadth First Traversal กันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องดูกันก่อนนะคะว่าการท่องเข้าไปใน Graph แบบ Breadth First Traversal เนี่ย มันมีการทำงานกันอย่างไร การค้นหาแบบกว้างก่อน เป็นการกำหนดทิศทางการค้นหาแบบทีละระดับของ Graph โดยเริ่มจากโหนดรากระดับที่ 0 แล้วลงมาระดับที่ 1 จากซ้ายไปขวา เมื่อเสร็จระดับที่ 1 ก็ไประดับที่ 2 จากซ้ายไปขวาเช่นกัน ทำเช่นนี้เรื่อยๆจนพบโหนดที่ต้องการ สำหรับการค้นหาแบบกว้างก่อนบน Graph จะอาศัยโครงสร้างข้อมูลแบบคิวมาช่วย คือให้เริ่มสำรวจที่โหนดเริ่มต้น แล้วนำโหนดข้างเคียงไปเก็บไว้ในคิว เมื่อสำรวจโหนดเริ่มต้นเสร็จ ให้นำข้อมูลในคิวออกมาสำรวจ แล้วนำโหนดข้างเคียงที่ยังไม่ได้สำรวจและไม่ได้อยู่ในคิวใส่คิวไว้ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนพบโหนดที่ต้องการหรือเมื่อสำรวจครบทุกโหนดนั่นเอง ค่ะ การทำงานของมันก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าหลายคนยังงงๆอยู่ งั้นเราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ยกมานะคะ มีทั้งหมด 11 โหนดนะคะ ประกอบไปด้วยโหนด A B C F D E G H I J และก็ K ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่าง Graph ของเรานะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 11 vertex ค่ะ ประกอบไปด้วย vertex A B C F D E G H I J แล้วก็ K นะคะ ค่ะ เราก็มาดูนะคะว่า root node ของเรานะคะ เป็นตัวอะไรค่ะ ในที่นี้นะคะ เราก็ให้ root node ของเราเป็น A ค่ะ แล้วเราก็ทำการ add A นะคะ ลงคิว จากนั้นเราก็ remove A ออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูว่า adjacency นะคะของ A มีอะไรบ้างนะคะ ในที่นี้ก็จะมี B C F นะคะ แล้วเราก็ทำการ add ลงคิวค่ะ add B ก่อนนะคะ แล้วก็ add C จากนั้นก็ add F ค่ะ เมื่อครบ เราก็ทำการเช็ค root node ถัดไปนะคะ นั่นก็คือเรากำหนดให้ B เป็น root node ค่ะ จากนั้นเราก็ remove B ออกค่ะ แล้วก็เช็คว่า B มี adjacency ที่ยังไม่ได้ท่องเข้าไปตัวใดบ้างนะคะ นั่นก็คือเหลือ D กับ E นะคะ เพราะว่า A นั้นเราได้ท่องไปแล้วตั้งแต่แรกนะคะ จากนั้นเราก็ทำการ add D ลงคิวของเรานะคะ แล้วก็ add E ลงคิวของเราเช่นกัน เสร็จแล้วเราก็ไปเช็คใน root node ถัดไปนะคะ นั่นก็คือ root node C แล้วเราก็ทำการ remove C ออกจากคิว เสร็จแล้วเราก็เช็คดูนะคะว่า C มี adjacency ที่ยังไม่ได้ท่องเข้าไปตัวใดบ้าง ในที่นี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็เลยเช็คในโหนดถัดไปเลย แล้วก็ให้โหนดถัดไปเป็น root node นะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือ F แล้วก็ remove F ออกค่ะ จากนั้นเราก็เช็คว่า adjacency ของ F นั้นมีตัวใดบ้างนะคะ ในที่นี้ก็มี G ตัวเดียวนะคะ ที่ยังไม่ได้ท่องเข้าไป แล้วก็ทำการ add G ลงคิวค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อน root node นะคะ มาที่ระดับต่อไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ที่ระดับที่ 2 แล้วค่ะ ซึ่งระดับที่ 2 นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยโหนด D E G ค่ะ แล้วก็จะเริ่มการท่องจากซ้ายสุดเช่นเดิมนะคะ ซ้ายสุดของเราเป็น D แล้วก็ให้ root node มาชี้ที่ D ค่ะ แล้วก็ทำการ remove D ออก เสร็จแล้วเราก็มาดูว่า adjacency ของ D ที่ยังไม่ได้ท่องเข้าไปนะคะ มีตัวใดบ้าง ในที่นี้ก็จะเหลือ H I J นะคะ แล้วก็จะ add H แล้วก็ add I เสร็จแล้วก็ add J ลง Q นะคะ ต่อไปแล้วก็มาพิจารณาในโหนดถัดไปนั่นก็คือ E ให้ E เป็น root node เช่นเดิมนะคะ แล้วก็ทำการ remove E ออก เสร็จแล้ว เราก็มาเช็คต่อนะคะว่า E ของเรานั้นมี adjacency ที่ยังไม่ได้ท่องเข้าไปอยู่หรือเปล่า ในที่นี้ก็คือไม่มีแล้ว เราก็เลยเช็คในโหนดถัดไป นั่นคือโหนด G ให้ G เป็น root node นะคะ แล้วก็ทำการ remove G ออก จากนั้นเราก็มาเช็คว่า G ของเรานะคะ มี adjacency ที่ยังไม่ได้ท่องเข้าไป คือตัวใดนะคะ นั่นก็เหลือตัวเดียวนะคะ ก็คือ K แล้วก็ทำการ add K ลง Q ของเรานะคะ นี่คือจบในเลเวลที่ 2 แล้ว ต่อไปค่ะ เลเวลสุดท้ายนะคะ ก็คือเลเวลที่ 3 จะประกอบไปด้วยโหนด H I J K ซึ่งเราก็จะเริ่มจากซ้ายสุดเช่นเดิมนะคะ ซ้ายสุดของเราเป็น H แล้วก็เลยให้ H เนี่ยเป็น root node แล้วก็ทำการ remove H ออกจาก Q นะคะ แล้วก็เช็คว่า H มี adjacency ที่ยังไม่ได้ท่องเข้าไปอยู่หรือเปล่า ในที่นี้ก็คือไม่มีแล้วค่ะ ก็เลยเช็คในโหนดถัดไปนะคือโหนด I แล้วเราก็ให้ I เนี่ยเป็น root node เสร็จแล้วก็ remove I ออก แล้วก็เช็คว่า I เนี่ยยังมี adjacency ที่ยังไม่ได้ท่องเข้าไปอยู่หรือเปล่า ในที่นี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็เช็คในโหนดถัดไปนั่นก็คือโหนด J ให้ J เป็น root node ต่อนะคะ แล้วก็ทำการ remove J ออก จากนั้นก็ เช็คต่อนะคะว่า J ยังมี adjacency ที่ยังไม่ได้ท่องเข้าไปอยู่หรือเปล่า ในที่นี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็เลยเช็คในโหนดถัดไปก็คือโหนด K แล้วก็ให้ K เป็น root node นะคะ แล้วก็ remove K ออก จากนั้นก็เช็คดูต่อว่า K ยังมี adjacency ที่ยังไม่ได้ท่องเข้าไปอยู่หรือเปล่า ในที่นี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ นั่นหมายความว่า Q ของเราตอนนี้เป็น เซตว่างแล้วค่ะ ก็จะเท่ากับว่าเราได้ท่องเข้าไปในทุกตัว ครบทุกโหนด ของ Graph ของเราแล้วนะคะ ซึ่งลำดับในการท่องก็จะเป็นดังนี้นะคะ A D C F D E G H I J แล้วก็ K ค่ะ เอาละนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วหวังว่าทุกคนก็คงจะเริ่มเข้าใจบ้าง เกี่ยวกับลำดับของการดำเนินการท่องเข้าไปใน Graph แบบ Breadth First Traversal ค่ะ งั้นเราลองมาดูอัลกอริทึมของมันดีกว่าค่ะว่า เราจะนำไปเขียนเป็นโปรแกรมอย่างไรกันดี
เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมาดูขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึม Breadth First Traversal กันนะครับ ซึ่งก็คือสำหรับ vertex ใด ๆ นะครับ ที่อยู่ใน Graph เราจะกำหนดให้ vertex นั้นเป็น vertex v ถ้า vertex นั้นยังไม่ได้ถูก visit เราก็คือจะเริ่ม add v นั้นเข้าไปอยู่ใน queue นะครับ หลังจากขั้นตอนที่ 1 นะครับ หลังจาก add v เข้าไปที่ queue แล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มทำการ breadth first traversal ที่ v เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ while the queue is not empty ก็คือ เป็นการเช็คเงื่อนไขนะครับ ว่าในคิวนั้นว่างหรือไม่ครับ ถ้าในคิวว่างนะครับ เราก็จะจบการทำงานทันที แต่ถ้าในคิวไม่ว่างนะครับ เราก็จะมาเช็คเงื่อนไขต่อไป นั่นก็คือ remove vertex u from the queue vertex u ในที่นี้คือ vertex v นะครับ แต่เมื่อ v ได้การทำการ add เข้ามาในคิวแล้วเนี่ยทำการเปลี่ยนชื่อเป็น u ครับ ซึ่งการ remove เนี่ยนะครับ ก็คือการลบ u ออกจาก queue ที่ add เข้ามานะครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือ retrieve the vertex adjacent from u ครับ ซึ่งการ retrieve นะครับ ก็คือการดูว่า vertex u ที่เราลบไปเนี่ย มันได้เชื่อมต่อไปถึงข้อมูลใด ๆ บ้างใน Graph นะครับ ถ้า vertex u ไม่ได้มีการเชื่อมต่อไปยังข้อมูลใดๆใน Graph นะครับ ก็คือจะจบการทำงานทันที แต่ถ้ามีการเชื่อมต่อไปถึงข้อมูลใดๆใน Graph แล้วนะครับ ก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็คือ for each vertex w that is adjacent from u นะครับ ซึ่ง vertex w เนี่ย ก็คือ vertex ที่เราได้ทำการ retrieve มาจาก vertex u นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ if w is not visit หรือก็คือถ้า w ยังไม่ได้ทำการ visit นะครับ ก็ให้เราทำการ add w to the queue นะครับ ก็คือ add ลงเข้าไปในคิวนะครับ ต่อจากข้อมูลที่มีอยู่ในตอนแรกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ mark w as visit ครับ ซึ่งถ้าได้ทำการ mark แล้วนะครับ ก็จะจบการทำงานในส่วนนี้นะครับ แล้วเราก็จะย้อนกลับไปดูใน while ใหม่นะครับ ว่ายังเงื่อนไขถูกต้องหรือไม่ ซึ่งในเงื่อนไข while if the queue is not empty ถ้าในขณะที่คิวยังไม่ว่างนะครับ ก็คือให้ทำงานใน ส่วนนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าข้อมูลที่อยู่ในคิวจะถูกลบออกทั้งหมดนะครับ ถึงจะจบการทำงาน